ใครที่ปวดหัวคุณจะต้องมี item นี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ผ้าปิดตานั่นเองทำไมคุณถึงมีอาการปวดหัวตึงคอบาหรือแบบคนที่เป็นไมเกรนแล้วเวลายิ่งเดินทางทำไมถึงปวดหัวง่ายกว่าเดิม มันอาจจะเกิดจากแสง มันอาจจะเกิดจากการที่เรามองนู่นมองนี่ การที่เรามีผ้าปิดตาเนี่ย มันจะช่วยให้อาการปวดหัวของคุณเนี่ยดีขึ้น บางทีเวลาที่เรานอนนะยิ่งมืดมันจะยิ่งทำให้คุณนอนหลับได้ดี นอนหลับได้ลึก การนอนคุณจะมีคุณภาพมากขึ้น เวลาที่ตุกนั่งสมาธิตุกชอบใช้อันนี้มาก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณนั่งสมาธิแล้วมันยิ่งมืดต่อมใต้สมองของคุณเรียกว่าต่อม pineal gland ภาษาคนนั่งสมาธิหลายๆ คนคิดว่าการเปิดตาที่สามทำให้การนอนของเราอะอยู่ใน loop หรือ cycle ที่ปกติอะอย่างเช่นอะพระอาทิตย์ตกต่อมเนี้ยจะเริ่มรับรู้แล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยเริ่มดึกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานแล้วต่อมไพเนียลตัวเนี้ยมันทำงานได้ดีหนึ่งคุณจะเข้าสมาธิได้ดี สองคุณจะนอนหลับได้สบายสามมันคือเทคนิคในการเปิดตาที่สามหรือต่อมไพเนียลเพื่อการ manifest หรือการจูนจิตกับจิตใต้สำนึก จูนจิตกับ higher self หรือจิตเหนือสำนึก และจูนกับพลังจักรวาลนั่นเอง ใคร get พิมพ์111มาค่ะ